สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ จะพามาทำสวนนะคะ ตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยต้นนี้ ก็ Eden Rose นะคะ หรือ Pierre de Ronsard นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศสค่ะ Eden Rose นะคะ สีชมพูค่ะ กุหลาบเลื้อยต้นนี้ปลูกมา สองสาม ปีแล้วนะคะ ปีนี้กิ่งกระโดงไม่มีนะคะ อันนี้เป็นกิ่งเก่าหมดเลย จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็เริ่มจากกิ่งเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ กิ่งเล็กๆ พวกนี้เราจะตัดทิ้งนะคะเนี่ย กิ่งเล็กๆแบบนี้ ตัดเหลือประมาณนี้ก็ได้ก็ดีค่ะเนี่ย มันจะแตกดอกมาตรงนี้อยู่หนึ่งดอกสองดอกนะคะ แต่ถ้ากิ่งไหนเล็กมากก็ตัดแบบสั้น ตัดทิ้งได้เลยค่ะเนี่ย นะคะ ตัดประมาณนี้ ตัดทุกกิ่งเลยนะคะ เนี่ย เราค่อยมาเก็บขยะทีหลัง เราค่อยมาเก็บเอาทีหลัง เนี่ยตัดแต่งกิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ แต่งกิ่งช่วงหน้าหนาว ตัดประมาณนี้ อันนี้กิ่งเล็กมากนะคะ ตัดสั้นไปเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วมาเก็บทีหลังนะคะ ก็อันที่อยู่ข้างบนนี้เราก็ปีนบันไดขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็เล็กเกินไปก็ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ เนี่ย กิ่งใหญ่หน่อยก็ค่อยเหลือไว้นะคะ ตัดสั้นหน่อย Eden Rose นะคะ กุหลาบเลื้อยสีชมพูค่ะ ปีนี้เสียดายกิ่งกระโดงไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสักอันเลย ใบนี่ร่วงทั้งปีนะคะ ใบนี่ที่ไม่มีใบนี่ไม่ใช่เด็ดอะไรนะคะ มันร่วงเองค่ะ มันร่วงเอง ใบมัน มันร่วงเอง เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปนะคะ ระวังนะคะ เวลาปีนบันได ยิ่งทำคนเดียวไม่มีใครจับให้ยิ่งต้องระวังนะคะ เนี่ย กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเราเก่งแล้วตัดเป็นแล้วนะ แบบแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ตัดแป๊บเดียวก็เสร็จ นี่ค่ะ จับมัดไว้ ถ้าเชือกมันเปื่อยแล้วนะคะ เราก็มามัดใหม่นะคะ เนี่ย อันนี้มันเป็นเชือกธรรมชาติ มัดไว้ ใบเล็กๆนี่ก็เด็ดทิ้งให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องเหลือไว้ ใบไม่ต้องสังเคราะห์แสงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันหนาวแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้แสงแล้ว ไม่เป็นไร กุหลาบช่วงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งก็เริ่มจากกุหลาบเลื้อยก่อน ก็ได้นะคะ ส่งพุ่มไปทีหลัง เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง เดือนสองเนี่ย ตัดแต่งกิ่งให้เสร็จเลยนะคะ สามเดือนนี้ ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว กุหลาบก็จะไม่ค่อยออกหาอาหาร ไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ นะคะ ช่วงเขาพักผ่อน เนี่ย อันนี้มัดไว้นะคะเนี่ย มัดคู่กันไว้ กิ่งเล็กเกินไปตัดทิ้งสั้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ถ้ากิ่งใหญ่ๆแบบนี้ก็จะ เหลือไว้แบบนี้หน่อยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อึ๊บ โอ้ย กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็ ตัดสั้นเลยค่ะ เนี่ย ถามว่าต้องทายาปิดบาดแผลไหม ไม่ต้องนะคะ อันนี้กุหลาบเลื้อยไม่ต้อง ถ้าจะทายาก็เฉพาะ กิ่งกระโดงที่เป็นกิ่งใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ถึงจะทา ถ้ากิ่งเล็กๆแบบนี้ไม่ทาหรอกค่ะ ไม่ทนยา ยาไม่พอหรอกค่ะ ถ้าเราทานะคะ <laughs> ไม่ได้ทาค่ะ ตามธรรมชาติเลยค่ะ ปล่อยไปธรรมชาติเลย ระวังนะคะ เพราะว่าขึ้นบันไดก็เลยต้องค่อยๆทำต้องระวังหน่อย อืม กิ่งเล็กๆนี่ ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่ อันนี้มันใหญ่ๆก็เหลือไว้ เดี๋ยวมันจะดอกมาให้อีก แบบนี้ก็ตัดออกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใหญ่ยาวนะคะ ก็เหลือไว้หน่อยนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ ค่อยเก็บทีหลังนะคะ กิ่งเล็กๆนี่ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เสียดายปีนี้ไม่มีกิ่งกระโดงเลยค่ะ อุตส่าห์ลุ้นนะคะ ต้นนี้รู้สึกจำได้จะสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิด ใบร่วงแล้วก็แตกมาใหม่แล้วก็ร่วงแล้วก็แตกมาใหม่นั่นเนี่ย ปีนี้ทั้งปี อันนี้มันเปื่อยได้นะคะ มันเปื่อยได้ เรามามัด อึ๊บ มือเดียวมันไม่ถนัดนะคะ <laughs> เราไม่ได้สูงมาก นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เหลือไว้หน่อยนะคะ เนี่ย มันจะแตกมา นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ ช่วงมันติดดอกมันก็จะ แตกแถวนี้แล้วค่ะ เนี่ย ตากุหลาบนะคะ เนี่ย เดี๋ยวลงบันไดก่อนนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ไม่รีบ ไม่รีบ เนี่ย แถวนี้ก็ตัดออกให้หมดเหมือนกันค่ะ นี่ นี่ เด็ดออกให้หมดเหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อยจริงๆเลยค่ะคราวนี้ นี่นะคะ อันนี้ระวังนะคะ มันจะเปื่อยเราเอามามัดใหม่นะคะ อันนี้ไม่เปื่อยค่ะ อันนี้เป็นรางน้ำฝนนะคะ เนี่ยมันไม่ขยับละ ถ้าเราไม่พอใจจะขยับขึ้นขยับลงก็ได้นะคะ แต่ ก็ไว้เหมือนเดิมค่ะ เพราะมันไม่มีกิ่งใหม่มาก็เหมือนเดิมค่ะ ทรงเดิมเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้แหละ ใบเล็กๆพวกนี้เด็ดทิ้งนะคะ ปีหน้าเนี่ยมันจะแตกมาแถวนี้มันจะดอกค่ะ เนี่ย เนี่ยตุ่มๆพวกนี้มันจะแตกที่เดิมเนี่ยแหละค่ะ เพราะตากุหลาบก็ตาเดิมเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เด็ดออก ใช้พลังงานเยอะค่ะ เด็ดออกนะคะ แถวเนี้ย เด็ดออก หน้าร้อนก็ทำได้นะคะ เมืองไทยก็ทำได้ นะ แต่ช่วงที่มันแตกใบอ่อนหรือมันกำลังดอกอยู่ไม่ไม่ทำนะคะ จะทำช่วงที่มันกิ่งแข็งแรงแล้ว ไม่มีดอกแล้วเท่านั้นถึงจะทำนะคะ นี่ค่ะ โคนต้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ โคนต้น อันนี้มันเป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ มันจะขึ้นเองทุกปี มันเป็นหัวต้องระวัง ต้องระวัง ดอกไม้หน้าหนาวก็จะเริ่มดอกค่ะ เริ่มแตกใบพวกนี้เหมือนกันค่ะ พวกใบใบพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นดอกไม้ เป็นบัวดินนั่นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็แตกมา เราต้องระวัง เนี่ย พวกดอกไม้หน้าหนาวนะคะ เนี่ยโคนต้นก็ ไม่มีอะไรมากเนี่ยค่ะ แค่โคนต้น ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูไกลๆนะคะ ดูไกลๆ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ กิ่งเล็กๆนี่เราค่อยเก็บใส่ขยะทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ดูรวมๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ล่ะเนี่ย เสร็จแล้ว ตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยนะคะ ไม่ได้ยากเหมือนที่คิดไว้นะคะ เรามีรั้วเราก็จับมัดโน้มลงกับรั้วนะคะ อย่า อย่าให้กิ่งตรงนะคะ ถ้ากิ่งตรงแล้ว ดอกจะไม่ดกหรือจะไม่มีดอก จะดอกเฉพาะตรงยอด จับโน้มลงเลยค่ะ โน้มลง ต่ำได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ นี่ค่ะ โน้มลงนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดแต่งกิ่ง อันนี้เหลือไว้แบบนี้ กิ่งมันใหญ่นะคะ ถ้ากิ่งเล็กๆก็ตัดทิ้งไปเลยเนี่ย มันจะแตกมาตรงนี้ค่ะ ตากุหลาบ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ดอกเหลืองๆก็เยอะมาก เดี๋ยวเก็บขยะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ